คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาพบกับชีวิตที่ง่ายขึ้นด้วย roidmi x สามร้อย เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะที่มาพร้อมดีไซน์สวยหรูเรียบเก๋ กับฟังก์ชันการใช้งานแบบครบครัน หัวแปรงเนี่ยมีหลากหลาย สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ การเปลี่ยนหัวแปรงหรือว่าการประกอบเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะ อย่างเอิญทำได้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนนะก็ทำได้ ตอนลองนี่คือเปลี่ยนทุกหัวเลยนะ โอเคเลยง่าย ตัวปุ่มเปิดใช้งานเนี่ยก็ง่ายนะ มีหน้าจอแสดงให้เห็นว่าแบตอะอยู่ตรงไหน แล้วก็มีการปรับความแรงเนี่ยได้ถึง สาม ระดับเลย ตัวหัวแปรงแบนกว้างเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าด้วยนะ เวลาเราดูดฝุ่นตรงซอกมืดๆเนี่ยไฟอาจจะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเลย คือแบบโหสุดยอดมากอะกล่องเก็บฝุ่นเนี่ยเขามีขนาดใหญ่นะ ใช้เสร็จเทฝุ่นจากตัวเครื่องได้เลย ที่ชอบอีกอย่างอะคือวางตรงไหนของบ้านก็ดูดี แบบเรียบหรูเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วย ใครสนใจเนี่ยตอนนี้เขามีโปรนะ จาก หมื่นเก้าพันเก้าร้อย อ่ะ เหลือเพียง หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ไปตามกันได้แล้ว ที่ Mentagram Home และ Shopping Mall ช้าอดเดี๋ยวหมดนะ บุย คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาพบกับชีวิตที่ง่ายขึ้นด้วย roidmi x สามร้อย